อะไรดี
อ่ะเพลงนี้คุณจัดครับ ชื่อเพลงว่า
ริมฝั่งน้ำครับ
โอ้ย
ครับห้องน้ำ
ออกตัวนิดนึงว่าค่อนข้างถนัดเพลงสุนทราภรณ์ค่ะ
ได้ครับ เป็นเรื่องแล้ว
ฟังบ่อย
รุ่นใหม่อย่างนี้
เพราะว่าคุณทวดร้องให้ฟัง
นี่นะฮะขนาดมากมากมาย
คุณ ใช่คุณทวดวัยเดียวกับพี่โน่ค่ะ
โอ้80 กว่าแล้วนะครับผม 5ได้ไหมฮะ
80 กว่า พี่โน่คะบอกว่าประมาณนั้น
ขอเป็นกรรมการ
ริมฝั่งน้ำครับเพลงนี้ครับ
ครับผม
ริมฝั่งน้ำ ทำเพลอละเมอควร เคยชื่นชวนเมื่อหวนคะนึงไปจิตใจยังชื่นชู แสงเดือนส่องยิ่งมองแล้วยิ่งเพ้อเจอยังอยู่ เราคอคู่ชื่นชูรู้สึกเหมือนเตือนใจจำ เธอกับฉัน ก่อนนั้นเคยชื่นช่ำ
ริมฝั่งน้ำจะ อะไรนะ
อีกรอบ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 
อะไรนะอะไรนะอีกรอบหนึ่ง
เธอกับฉัน ก่อนนั้นเคยชื่นช่ำ
ริมฝั่งน้ำสุขล้ำฉันจำได้อะไรจะเทียมทัน
ครับผมแหม ไม่น่าเชื่อ
ทำไม
ผมร้องซะสูงเลยนะครับ
คือตอนนี้นะครับในขณะที่คุณ แจ๊ดร้องอยู่ริมฝั่งน้ำนะครับน้องแพรได้กระโดดลงไปร้องดำน้ำแล้วนะฮะ เพราะว่าเสียงมันต่ำกว่าบนริมฝั่งเยอะเลยทีเดียว
ครับไปแล้วใช่ไหมฮะ
อ้าวอยู่ที่กรรมการแล้วครับกรรมการครับถูกหรือผิดนะครับให้หรือไม่ให้1 2 3
ยกค่ะ
พลาดอีกแล้วอ่ะ
ถึงคิวเสา